ใครที่กำลังนอนอยู่ฮะดูคลิปนี้ได้ฮะถ้าเกิดผมแบบเจอตัวอะไรบางอย่างโอเคตอนนั้นเราก็น่าจะรู้งานเรารู้งานละงานงูฮะ เฮ้ยนี่ก็มาขโมยของบ้างไงเอาอะไรก็เอาไปเถอะปล่อยกูนอนนั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้กูซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ได้ What the fuck สวัสดีครับผู้ชมแล้วกลับมาพบกันแล้วครับวันนี้เราอยู่เกม Thought form Invasion ฮะชนะฮะสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเรานั้นพยายามที่จะนอนหลับฮะคือพยายามที่จะนอนหลับหรือว่าแบบพยายามที่จะงีบนั่นแหละฮะผมรู้ว่าหลายๆคนนั้นเป็นพวกที่ชอบนอนเป็นคนที่ชอบแบบ งีบระหว่างทำงานอะไรอย่างนี้แบบเหนื่อยๆมากลับบ้านมาก็ขอนอนก่อนละกันตื่นมาอีกทีเอ้าเชี่ยเที่ยงคืนแล้วนี่หว่าไม่ได้กินข้าวไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรฮะสุดท้ายก็นอนต่อแล้วไปกินข้าวตอนเช้าก็อาบน้ำตอนเช้าฮะครับนั่นแหละฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นนี้ฮะแต่เกมนี้มันจะไม่ให้เราทำอย่างนั้นฮะก็คือ เราไม่รู้ว่าเป็นอีท่าไหนฮะแต่ที่รู้คือเราอยากจะนอนเท่านั้นแหละฮะแล้วเหมือนจะมีบางอย่างนั้นมันพยายามจะมาคุกคามเราทำให้เรานั้นจะต้องตื่นมาดูมันฮะตามรูปนี้เลย วันที่หนึ่งคืนที่หนึ่งพยายามที่จะหลับมีเป็นคืนด้วย โอเค กด E เพื่อ Open Eye อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อแบบเป็นเกมแบบไม่ต้องแบบไอ้นี่มากฮะหลับดีกว่าอะ ใครที่กำลังนอนอยู่ฮะดูคลิปนี้ได้ฮะถ้าเกิดผมแบบเจอตัวอะไรบางอย่างโอเคตอนนั้นเราก็น่าจะรู้งานเรารู้งานละงานงูฮะ What the fuck ไม่น่ามีตัวอะไรหรอกนอนดีกว่า ขอกฟี่ฟอขอกฟี่ โอ้ยขึ้นเร็วมากขอบคุณมีใครมาวะไม่มีเฮ้ยเราต้องแบบค่อยๆหลับฮะเราต้องแบบยาวเลยดิ่งยาวมันไม่ไรหรอกนะแค่นอนเองอะ ก็แค่ต้องนอน ตามจริงผมไม่ใช่คนแบบ ผมไม่ใช่คนที่แบบกลนะนอนกล คือผมก็แบบไม่ได้นอนกลอยู่แล้วไงปกติ อ่ะนอนต่อ ยาว ฝันถึงหน้าเธอแต่เธอไม่เคยเป็นใจอ่ะ ตื่นแล้วฮะ คุณหลับลงอย่างลึกซึ้ง อ้าวกดคืนต่อได้เหรอโอเคกดคืนต่อคืนที่สองคืนแรกเรายังแบบ ชอบนอนไงคืนที่สอง กลัวไฟไม่ไฟนั้นทำให้พวกมันกลัว โอเค แล้วมายัง อ่ะ ไม่รู้นอนอย่างนี้แล้วกัน มันจะมีคนมากระทุงหน้าเลยวะ เงียบนะ ปกติก็นอนอย่างงี้ฮะหมายถึงแบบนอนแบบโดยที่แบบนอนแล้วในสมองแบบแม่งยังตื่นอยู่อะ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อเสียงแบบเสียงลมไงอย่าคิดมากโถ่เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดฮะเวลานอนก็ต้องคิดอะไรฟุ้งซ่านแบบโอ้ยแม่เฮ้ยการบ้านก็ยังทำไม่เสร็จงานก็ยังทำไม่เสร็จพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีกวันจันทร์แล้วนี่หว่าเฮ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้ไปที่ข้างนอกดีกว่าอะไรอย่างงี้คือแบบ ฟุ้งซ่าน คือแบบ ทุกคนเป็นนะฮะใครๆก็เป็นผมก็เป็นนะฮะ แบบฟุ้งซ่านไงจะนอนก็ไม่ได้นอนฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเกิดทำงานมาเหนื่อยๆหรือว่าเรียนมาเหนื่อยๆฮะหรือเหนื่อยมาจากที่แบบที่อื่นๆนี่กลับมาที่แบบโอ้โห ยิ่งกว่าคนตายอ่ะเฮ้ย what the fuck มีคนวาร์ปมามีคนวาร์ปมาแต่เมื่อกี้มันไม่ใช่นะเมื่อกี้มันไม่ใช่โอเคมันแบบพออย่างมีเสียงไง ปลอดภัยหน่อยฮะ ตกใจไม่เป็นไรฮะทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็แค่แบบ สัมภเวสีเฝ้าบ้านแค่นั้นเองเขามาตรวจตาเราเฉยๆฮะ เดี๋ยวกูต้องตรวจทามสัมภเวสีแถวนี้บ้างละ สงสัยต้องเปลี่ยนศาล โอเคไม่อะไรฮะยังไงมันมามันก็จะมีเสียง ไม่ต้องห่วง มันมาแล้วมันมาแล้ว ถึงจะพูดงั้นแต่สองภเวสีที่นี่ มันแรงจริง อะไร อะไรเสียงอะไรเมื่อกี้ นอนต่อไม่ต้องห่วงอะ หลับไปหลับยาวๆ อะไรวะ อย่าทำให้กลัวสิ สัมภเวสีที่มันแรงฮะแต่ไม่ต้องห่วงฮะ What มันแรงจริงแต่บางทีมันก็แบบอาจจะแรงไปหน่อยแต่เขาก็แบบอาจจะมาเป็นห่วงเราก็ได้อย่างนี้คุณหลับลงอย่างสบายใจเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คืนที่3ไปแบบว่องไวฮะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น อีกนอน้อย อย่าไปใส่ใจเสียงทำไมอ่ะทำไมอ่ะถ้าเกิดเป็นคนแบบคิดมากอยากใส่ใจทำไงอ่ะ อย่าไปใส่ใจเสียง แต่ทำงานไม่ได้หรอฮะ วัด ทำงานไม่ได้หรอกมาขนาดนี้เสียงดังขนาดนี้ใครจะไปนอนหลับวะ โอ้ย ฉันนอนอยู่บนตลิ่งแปลกใจเสียจริง <coughs> ป่าไม้กินเหยื่อแต่สิ่งที่มาเยือนก็เป็นคนที่เฝ้ามองเรา ใครก็ได้มาแต่ขอไม่ใช่คนที่เราไม่ชอบหมายถึงสัมภเวสีฮะ เป็นการหลับที่สบายใจและอิ่มเอิบเหลือเกิน แม้กระทั่งมีผีอยู่ในบ้านเราก็ยังจะนอนหลับได้ฮะชนะทุกบ้านถึงรู้ว่ามีผีฮะใครเชื่อเรื่องผีไหมมีใครเชื่อเรื่องผีไหมผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง จบแล้วฮะ ไม่ต้องไปพูดถึงมันฮะ <coughs> พูดเหมือนกันนะฮะให้แบบดูมีเรื่องจะเล่าแต่ตามจริงไม่มี เพราะจริงๆแล้วสัมภเวสีนั้นต่อให้คนเคยเห็นกับคนที่ไม่เคยเห็นมาคุยกันก็คุยกันไม่รู้เรื่องฮะสรุปเคยเจอหรือไม่เคยเจอ สิ่งที่เห็นน่ะมันหางตาหรือว่าอะไรกันแน่ เอ๊ะเงียบไหมวันนี้ ไม่ได้มาบ่อย อะไรวะ อ๋ออาจจะแบบ เป็นไมโครเวฟมาอุ่นอาหารกินอะไรงี้ไง กูก็ระแวงไง คือแบบสั่งไปสิเขาก็กินข้าวไปนะฮะเขาก็ถือช้อนได้ตอนวันตรุษจีนมีใครเคยเห็นแบบแบบศาลเจ้าแบบมีมือออกมาปะถ้าคุณเห็นเนี่ยโอ้โห ผมขอโทษฮะ ผมขอโทษฮะ ตามจริงแบบถ้าเกิดมีใครเคยเห็นนี่แสดงว่าทุกคนไม่ต้องไปกลัวนะแค่ไหว้เขาก็พอฮะ มาดิ เสียงเดินอีกแล้วเสียงเดินอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหมีตัวในตู้เลยเหรอ ขนลุกเลยอ่ะ พอกูทักเรื่องนี้ทีแม่งอยู่ในตู้เลยทีนี้ อ่ะกูหลับสบาย ขอฟี่ขอฟี่ตอนแรกก็ขอก <laughs> ตอนนี้เป็นคอฟฟี่แล้วอ่ะ เป็นคอฟฟี่ไงตื่นเช้าไปกินกาแฟฮะ อ่ะคืนที่สี่ ไปแบบรวดเร็วแบบไม่เกรงใจใครแบบทันใจฮะ Listen careful ฟังดีๆนะนั่นไง คำ แหมนี่ก็เฝ้ามองเหลือเกินอ่ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยอ่ะ ดังขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นกูกูว่าหันวะ อะไรไม่อย่าไปใส่ใจ เสียงมาขยับของแถวนี้มันไม่ได้หรอกว่ะ สักแป๊บไม่ขยุมหัวกูฮาเลยอ่ะ ทีนี้วาวุ่นเลยเงียบเลยเอาไงเนี่ยจะไปต่อ แค่ด้านขวามาไม่เป็นไรหรอกเขาแค่มาส่องเราสอดส่องเราเหมือนเดิม แต่ตัวในตู้เนี่ยมาทำอะไรน่ะ พี่อ๋อมีชุดนอนอยู่ไง ไอเราก็กลัวได้ไง ทีนี้ก็วุ่นทั้งอำเภอแล้วหมายถึงแบบอำเภอ อย่างไรวะ เหมือนมีเอเลี่ยนด้วยเหรอ What the fuck มาเล่นลูกบิดกูแล้ว โจรไหมเนี่ยรอบนี้ โจรแล้วล่ะสภาพเนี่ย สบาย เอ้ยนี่ก็มาขโมยของบ้างไงเอาอะไรก็เอาไปเถอะปล่อยกูนอนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ได้ <laughs> แต่อย่าตังกูไปก็พอ คืนนี้หลับยากนะสงสัยเขาจะเท่าเจ้าที่แรงไปหน่อยฮะ โอเคไมโครเวฟอะไรอุ่นอาหารเล่นอุ่นอาหารกินไงบอกว่าเอาของอะไรไปก็ได้ไง ทีนี้มาอุ่นอาหารกูเลย เงียบเลย และขึ้นช้าด้วย เรียบร้อย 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 เฮ้ย เฮ้ย what the fuck เฮ้ย กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วโจรตัวนี้มันอันตรายเหลือเกิน เดินด้วย เดินเล่นด้วย โผล่มาด้านซ้ายไม่พอเดินเล่นด้วย นี่ก็เดินจังเลย โอ้ย มาด้านซ้าย เสียงเยอะแยะมากอะ สัมภเวสีที่นี่อยู่เยอะเหลือเกิน เอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งไปเลี้ยงตัวอะไรมา เอ็งไปเก็บตัวอะไรมาปะเนี่ย ตู้เสื้อผ้านี้ เฮ้ย เอ็งก็มาบ่อยเกินเพื่อน คืนนี้กูไม่ต้องนอนละ ยืนเล่นไพ่อะไรตอนนั้น ไม่ยังนั่งเล่นไพ่อะ แล้วขึ้นช้ามาก และก็ชอบพังของเล่นด้วย จัดไหม เอ็งจัดของตูบ้างวะเนี่ย ไม่จัดตีมือแตกเลย เสียงเดินอีกแล้วฮะ ไม่ต้องใส่ใจเสียงเดิน นี่ก็ ซีวิกี้ ซี Skibidi Toilet ปะเนี่ย ออกมาจากในนั้นนะ ออกมาจากโถส้วมแทนอะไรเงี้ย อะไร เสียวไปหมดแล้วตอนนี้ ระแวง ระหวาดระแวง ตรงกลางนี่ก็จังเลย เฮ้ย รอบสองแล้วนะ มีเอเลี่ยนอีกแล้ว ถ้าเกิดกูไม่ได้เสียงขยับเมื่อกี้นะ กูโดนไปแล้ว กูกำลังแบบโฟกัส UFO เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็จังเลยอ่ะ มันมาอีกแล้ว โอ้ my god ไปยังวะ ไปแล้ว โอ้โห 18% นะ เฮ้ย โอ้โห ไปยังวะ 15% แล้ว แบตจะหมดแล้ว เร็ว อีกคืบหนึ่ง มันจะอยู่อีกแสนไกล เหลือ 13% ไม่ อันนี้ปลอดภัย อันนี้ปลอดภัย มันแค่เดินเล่นเฉยๆ โอ้ย 8% จะรอดไหมเนี่ย 6% พี่ 4% ขยับ เฮ้ย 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 1% มันช้าจังวะ มันช้าจัง 1% What the fuck 1% สุดท้าย คืนที่5มันมีกี่คืนวะ7คืนไงเลย แค่คืนที่4ก็เกือบตายละคืนนี้เราต้องตั้งใจหน่อย นั่นไงกูว่าแล้วเอเลี่ยนจริงด้วย คืนนี้ยากแล้วฮะเพราะว่าผมเล่นไม่ผ่านแน่นอนแหละ อ่ะดูดิ เฮ้ยแต่ขึ้นไวนะ มาแล้วด้านซ้าย มืดตื้อเลย คืนเดือนหงายไหมเนี่ย หงายการ์ดอ่ะหงายการ์ด ไม่เท่าเทียม ผ่านแล้วเปิดเพิ่ม สวยแล้วกู หงายหน้าหงายการ์ดแน่นอน หงายการ์ด หงายการ์ด ผู้สูงอายุไม่ใช่หมายถึงหงายการ์ดแบบ หงายการ์ดคนมาเพิ่ม ป๊อกเด้งอะ อุ้ย what the fuck is that ไปเล่นของแล้ว เอเลี่ยนด้วย โจรไม่มาโจรมาเอเลี่ยนมาผีมา มาหมดเลยทีนี้ พัง กระจุย ผีหน้ายิ้มก็มาฮะ แหม ยกซดกันทางบ้านเลยทีนี้ บ่อยนะเราน่ะ สงสัยจะชอบหน้าต่าง เอาเด กดทีหนึ่งลด 3% 2% 3% ฮะ กดทีหนึ่งลด 2% ใช้มั่วไม่ได้ เงียบเลย อึดอัด อึดอัดเหลือเกินแค่การที่จะต้องหลับอย่างนี้มันอึดอัดเหลือเกินฮะ โดนมันหลอก ก็จะเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะ เกินครึ่งหนึ่งแล้วฮะ บ่อยเกินไปไหมพี่ พี่ไม่แสบตาบ้างเหรอสนใจใส่แว่นหรือเปล่า บ่อยเกิน ฮันแน่ พี่ในตู้นี่ไม่มาเลยนะ สงสัยจะไปอยู่ข้างนอกแล้วฮะชอบเล่นหน้าต่างป่าวะ พอกูทัก ก็ใส่กันยับเลยทีนี้ ไอ้พวกนี้ สัมภเวสีพวกนี้ ไปแล้ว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 ไปอีกไปอีกไปอีกเร็วๆไปอีก นี่ก็บ่อย ฮันแน่ เฮ้ย โดนหลอกแล้วไม่โดนหลอกอันนี้ของจริง 14% แล้วอ่ะแล้วทำไมมันหลังๆมันช้าจังวะ โอ้ยนัดแม่งมาในตู้แล้วดีนะกูได้ยิน เสียงอะไรเสียงอะไร นี่แม่งพังบ้านกูแล้ว What the fuck อะไรอะมันมาห่อมันมา มันแบบ ตัวเอง ทำอะไรอยู่จ๊ะ คืนนี้สงสัยวันนี้เราได้แบบมีการเล่นที่สนุกสนานร่วมกันน่ะ อะไรวะ หรือว่าเราทำผิดพลาดวะ ฮันแน่ Skibidi Toilet Skibidi dop dop yes Skibidi dop dop yes ฮันแน่ชัดเจนแจ่มแจ้ง ไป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  ขยับทีละจึ้งทีละจึ้ง แสบ แสบ แสบไปเด้ ผมเสียวตรงที่มันจะห่อโทใส่หูอีกรอบนี่แหละ ไอเสียงห่อหูนี่แบบมันเป็นแบบห้ามลืมตาปะ What the fuck What the fuck เอเลี่ยนบุกเหรอ มันมาแล้วปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแบบรัวๆเพิ่งผ่านครึ่งมาเอง โอ้ยเสียพลังงานเพิ่ม โอ้ยนี่ก็บ่อยเกิน เฮ้ย 46% แล้วนะ เอ็งเก็บไป4หน่วยพลังงาน บ่อยเกินพี่ 32แล้ว พี่ เฮ้ย กดทีนึงนี่หมดเลยอะ กดได้ประมาณอีกประมาณ 10 กว่า 10 กว่า 12 ที เฮ้ย จะหมดแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวฮะ โอ้ย มันต้องเล่นกับความไวฮะ หวังไปไม่โดนนะ หวังว่าไม่โดนนะ หวังไม่โดนนะ หวังว่าไม่โดนนะ9 8เฮ้ยโอ้โห5แล้ว เฮ้ย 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 ไม่ได้ฮะ ไม่ได้แล้ว บัตรหมดแล้ว โอ้โห แล้วเสียงทีวีแม่งแบบ แย่มาก ไม่ได้ฮะ หน้าต่างแม่งมา โดนละ ไม่ได้ละ เฮ้ย what what รอดได้ไงอะ พอหน้าต่างมันมาแล้วเมื่อกี้มันก็ก๊อกก๊อกเนี่ย ก๊อกก๊อกทำโดย J m h Your Favorite Horror Game Drop ฮะ เฮ้ย รอดได้ไงอะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอลองโดน jump scare ก่อน อยากรู้ว่าแต่ละตัวมัน jump scare ยังไง เฮ้ยรอดได้ไงอะ หน้าต่างก็มานะ หรือว่ามันแบบมีระยะเวลาของมันวะ ถูกไหม อ่ะรอบนี้เป็นตัวหน้าต่างไงเดี๋ยวผมรอผมจะไม่ทำร้ายมัน เด็ดดวง เด็ดดวง เด็ดดวงฮะ โอ้โห หัวใจที่กับวาย ผมขอล่าหาตามนี่ก่อนตามเลยวะ ตามฉากตายก่อน มาดิ ทำไมยังไม่มา เฮ้ย โอ้ย อุ้ย กด E ปั๊บแม่งมาปุ๊บเลยอะ โอ้ย โอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้ยดีพี่ผมขอยืนดูหน้าพี่ก่อนได้ไหม หน้าพี่มันช่างเล่าโรมเหลือเกิน ผมรอดูแล้วกัน โอ้ขยับแล้ววะอุ้ย นอนหลับฝันดีแล้วคืนน่ะโดนทุกตัวเลยอ่ะ <laughs> โอเคฮะจบแล้วฮะนี่คือจงลืมตาตื่นแล้วมองเธอซะเพราะเธอนั้นจะไม่ได้นอนคืนนี้เขาจะไม่เล่นกับคุณหมายถึงสัมภเวสีที่บ้านนี้ฮะเยอะเหลือเกินมีเอเลี่ยนด้วยครับจบแล้วฮะก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบเกมนี้เกมไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะแล้วก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย